ทางมอปัตตานีจะมีการ จัดกิจกรรมพบปะสื่อมวลชน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ผมจะจะขอให้ คุณสุริยะเบื้องต้นเนี่ยช่วยแนะนำตัวให้กับทางพี่น้องที่กำลังฟัง แล้วก็กำลังชมไลฟ์อยู่ทางขณะนี้ด้วยนะครับ ว่าได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติงานด้านประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาชรีและก็ คุณผู้ฟังที่อยู่ที่กำลังรับชมไลฟ์และก็กำลังรับฟังทางสวทปัตตานีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ สุริยะโลหะสันต์ค่ะ หัวหน้าศูนย์สื่อสารองค์กรและกิจการนานาชาติ มอปัตตานีค่ะ
ครับ
ก็ ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะซึ่งทางคุณอาชวีก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีของเรานะคะ ก็ได้จัด กำลังจะจัดนะคะ กิจกรรม สื่อมวลชนสัมพันธ์นะคะตรงนี้ดิฉันขอแบบ
ครับ
ขออนุญาตเป็นรวมความหมายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าสื่อมวลชนตรงนี้ดิฉันจะหมายถึงเรื่อง
เชิญครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่นักสื่อสารองค์กร
ครับ
นะคะ นักประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำหน้าที่สื่อออนไลน์ ทุกๆท่านเลยตรงนี้ดิฉันจะหมายรวมไปนะคะ
ครับ
โดยจะใช้คำว่าสื่อมวลชนนะคะ
ครับ
ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เราจะจัดกิจกรรมนะคะ สื่อมวลชนสัมพันธ์ใน ครั้งแรกนะคะ มองว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีหลังโควิดนะคะ ตรงนี้จะขอเริ่มต้นเฉพาะสื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงนะคะ
ครับ
โครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ของมอปัตตานีเรานะคะ ที่จะจัดขึ้นเนี่ยก็คือ เพื่อที่ทาง เราจะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับพี่น้องสื่อมวลชน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งตรงนี้ก็มองว่า
ครับ
สื่อมวลชนนะคะ จะเป็น ผู้ที่ขับเคลื่อน แล้วก็เป็นกลไกสำคัญในการที่ จะสื่อสารข้อมูลข่าวสารขององค์กรนะคะ ของมอปัตตานีไปสู่กลุ่มเป้าหมาย ไปสู่สาธารณชน แล้วก็ไปสู่ประชาชนนะคะ
ครับ
ตรงนี้โดยที่ผ่านช่องทางของพี่น้องสื่อมวลชนเรานะคะ เราจะเห็นว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันนะ คุณอาชรีก็คือไหลเวียนเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเองตรงนี้
ครับ
ในฐานะที่เป็นองค์กรในเรื่องของการผลิตบัณฑิต เป็นองค์กรทางวิชาการ
ครับ
เป็นองค์กรในเรื่องของการจัดการนวัตกรรมงานวิจัยต่างๆตรงนี้
ครับ
มีความจำเป็นที่จะต้องอ่าร่วมมือกัน ทุกๆฝ่ายนะคะในสังคมรอบบ้านเราตรงนี้ค่ะซึ่งกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนะคะเราจะจัดในวันที่
ครับ
สิบเก้า พฤษภาคมนะคะตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
นะคะจะใช้เป็นห้องประชุมร้านอาหารบลูเบิร์ดในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งลักษณะรูปแบบกิจกรรมก็ต้องขอ เรียนนำนำย้ำนะคะว่าพี่น้องสื่อพวกเราว่าไม่ได้เคร่งเครียดอะไรเลยค่ะเป็นลักษณะของการที่มหาวิทยาลัยนะคะต้องการที่จะขอบคุณ
ครับ ครับ
พี่น้องของ ของสื่อมวลชนบ้านเราแล้วก็ใกล้เคียงนะคะในการที่จะ พวกท่านเหล่านั้นได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการกระจายข่าวสารนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ครับ
เราได้ใช้ ธีมเรื่องนะคะว่าเป็น พี เอส ยู Media Friendship Midnight Party ยาวนิดนึงนะคะให้ฟังดูแล้วแบบรื่นหูนิดนึงว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวขออนุญาต ขอ ขออนุญาต repeat
ไม่ได้เชิญคนมาทำข่าวนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาต repeat อีกครั้งหนึ่งคือ
ค่ะ
พี เอส ยู
อยู่
Media
Media Friendship
Friendship Midnight Party
ค่ะ
Midnight นะฮะ
ไอ้
Midnight ที่เที่ยงคืนนะครับ
มิตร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 คือมิตรภาพอะค่ะ midnight ไม่ใช่ midnight นะมิตรภาพอะค่ะเราจะใช้ใช้อ่าก็เลยมองว่าอ่าเราลองดูซิถ้าเราจัดกิจกรรมลักษณะอย่างนี้นะคะซึ่งอ่าส่วนหนึ่งนะคะเป้าหมายหลักอย่างที่อ่าพี่ได้ได้เกริ่นเมื่อสักครู่นะคะว่าเป้าหมายหลักคือเราต้องการที่จะแสดงความขอบคุณ
ครับ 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 อืม
มหาวิทยาลัยต้องการจะแสดงความขอบคุณนะคะ
ครับ
และเป้าหมายอ่าอีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากที่จะได้มาตรงนั้นจากการทำกิจกรรมในวันนั้นนอกจากการทานรับประทานอาหารการได้มุมมองจากผู้บริหารแล้วนะคะตรงนั้นเราจะมีเวทีที่จะให้สื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนที่เราร่วมเชิญได้มีการสะท้อนมุมมองในมุมของพี่น้องเราต่อมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ก็ อย่างน้อยสุดนะคะกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ครับเอ่อขออนุญาตถาม อ่าคุณพี่สุริยะนะครับ
ค่ะ
ว่า ผู้บริหารที่จะมาพบปะกับสื่อมวลชนเนี่ยเอ่อเป็นเป็นใครบ้างนะครับมีการ confirm ไว้แล้วหรือยังครับ
ค่ะ ในส่วนของผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่จะได้ให้เกียรติมาร่วมพบปะพี่น้องสื่อของเรานะคะก็คือท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีค่ะแล้วก็มีท่านรองอธิการบดีอีกทั้งสามท่านนะคะและก็ท่านผู้ช่วยอธิการบดีก็คือผู้บริหารที่ดูแลเรื่องของสื่อสื่อสารองค์กรมาร่วมพบปะด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้อ่าอ่า ทุกๆท่านนะคะตรงนี้ก็จะอยู่ในเวทีที่จะรับฟังในเรื่องของวงเสวนามุมสะท้อนของพี่น้องสื่อมวลชนที่มีต่อมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ ขออนุญาตคุณคุณสุริยะนิดหนึ่งนะครับเอ่อความคาดหวัง
แล้วก็ ค่ะ
ที่จะได้รับในค่ำคืนนั้น คือคืออะไรครับช่วยช่วยบอกไว้เชิญครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เอ่อสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มหาวิทยาลัยนะคะมองว่าเราจะได้รับจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสื่อมวลชนสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างความสัมพันธ์
อืม
นะคะแต่คือการที่เราได้รับในเรื่องของมุมมองของพี่น้องสื่อ
ครับ ครับ
ที่มีต่อบทบาทและก็ภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งถือเป็นข้อมูลที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อมหาวิทยาลัยนะคะตรงนี้แล้วก็มุมมองที่หลากหลายจากพี่น้องสื่อตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบหรือข้อเสนอแนะอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นจุดแข็งจุดที่ควรจะพัฒนาแล้วก็โอกาสใหม่ๆในการสื่อสารกับสังคมภายนอก
ครับ ครับ อืม ครับ
ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่ง ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองโดย แม้กระทั่งศูนย์สื่อสารองค์กรและกิจการนานาชาตินะคะได้มองว่าสื่อมวลชนไม่ใช่เพียงผู้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่คือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์
อืมครับครับ
โอ้โหนี่ใช้คำรู้ไหมคะคือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ค่ะ
คือคือถ้าสมมติว่ามี
ที่สามารถจะ
มียุทธศาสตร์
ใช่สามารถ
ก็จะต้องมีกลยุทธ์ถูกไหมฮะ
คือเรามาร่วมกำหนด ใช่ค่ะ
อ่า
เรามาร่วมกำหนด แล้วก็ขับเคลื่อนภารกิจของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการผลิตบัณฑิตการบริการวิชาการ
ครับ
ใช่ไหมคะนวัตกรรมอะไรต่างๆองค์ความรู้ต่างๆตรงนี้ไปสู่สังคมเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
พี่น้องสื่อมวลชนและมหาวิทยาลัยเราก็พร้อมที่จะร่วมกันที่จะขับเคลื่อนในการที่ จะสื่อสารกันให้เข้าใจในตรงจุด
อืม
ตรงนั้น
ครับ
ค่ะเราเรามองเป็นลักษณะในมุมแบบนี้นะคะ
คุณคุณสุริยะครับ เอ่อ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอปัตตานีเนี่ย เรา ก่อตั้งมา ปีนี้ เป็นปีที่เท่าไหร่ครับแล้วก็ คณะที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับพอที่จะบอกให้เราได้ทราบไหมฮะ
ค่ะ ในปีนี้นะคะ ดิฉันอาจจะแบบมันมันมีเป็นวาระรู้สึกจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบหกปีเป็นปีที่ห้าสิบหกก็คือถ้ามองแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับพี่เลย <laughs> ประมาณนั้นนะคะถ้าถ้าจำไม่ผิดเรื่องตัวเลขแต่อยู่ในประมาณห้าสิบกว่า
เอางี้เอางี้ระยะเอางี้เอางี้ตัด
ค่ะ
ตัด ตัดตัดตัด
อ๋อค่ะ
คัดคัดคัดนะครับก็คือว่าเอางี้ว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะ
ประมาณค่ะ
เอาเริ่มใหม่ เดี๋ยวผมจะตัดใหม่
ค่ะ
คุณสุริยะครับขออนุญาตนะครับว่าอย่างพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ขออนุญาตลงลึกในจชตนะครับอย่างว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเนี่ย ที่ปัตตานีนะครับปัตตานีมีมหาวิทยาลัยสองแห่งก็คือมอปัตตานีกับมหาวิทยาลัยฟาตอนี ที่
ค่ะ
นราธิวาสก็จะมีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ที่ยะลาก็จะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อย่างของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่มนรก่อนก็แล้วกันมหาวิทยาลัยนราธิวาสเนี่ยคือเขาจะเน้นในเรื่องของ เทคโนโลยี นวัตกรรมมีคณะ แพทย์มีคณะวิศวกรรม แล้วก็เขาจะบอกว่า มหาวิทยาลัยก็จะเป็นการส่งเสริมผลิตบัณฑิตในเชิงของนวัตกรรมอย่างของมอปัตตานีที่มองเห็นอย่างชัดๆเนี่ยเราผลิตบัณฑิต ในส่วนของ support สังคมส่วนไหนอย่างไรเชิญครับ
ในส่วนของการ ผลิตบัณฑิตนะคะ ก็ เดี๋ยวนะอาจารย์
ครับ
แป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
พี่ต้องหา
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
พี่ต้อง
จะยังไม่ต้องเยอะเลย
ต้องการจะสื่อว่าเออ
ก็คือ หนึ่งก็คือเพื่อสังคมเพื่อสังคมแล้วก็รับใช้แล้วก็เราเราอย่างที่ผมได้ได้คุยก็คือว่า ในในเชิงของการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในประเทศจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างโดยตรง แล้วก็ทุกคนก็ เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้แล้วก็เครือข่ายอะไรต่างๆและอีกอย่างนึงก็คือเพื่อเป็นการ ร่วมกันแก้ไขปัญหาความมั่นคงประมาณนั้นนะครับ
อืม
หรือหรือจริงๆมอมีหลักนิยมยังไงในการผลิตบัณฑิตเชิญครับอืม
ค่ะ ในส่วนของมอปัตตานีนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราคือทางทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราได้ก่อตั้งร่วมห้าสิบกว่าปีแล้วตรงนี้
ครับ
ทั้งหมดเท่าที่คุณฟังได้รับทราบตรงนั้นก็คือเราจะมีทั้งหมดห้าวิทยาเขต
ครับ
นะคะ ก็มีวิทยาเขตปัตตานี วิทยาเขตหาดใหญ่
ครับ
นะคะ วิทยาเขตภูเก็ต วิทยาเขตตรัง และวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะคะ ทั้งห้าวิทยาเขตเนี่ยจะมีบริบทในส่วนของการทำภารกิจ นะคะ ในเรื่องแน่นอนว่าในเรื่องของการผลิตบัณฑิต
อืม
ทุกวิทยาเขตมีหน้าที่เหมือนกันหมด
ครับ
การทำบำรุงศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
อะไรต่างๆตรงนั้น เราจะต่างกันตรงที่ทั้งทั้งห้าวิทยาเขตในเรื่องของพันธกิจในเรื่องของชุมชนในเรื่องของ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ทุก วิทยาเขตแต่ละวิทยาเขตจะมีบริบทในเรื่องของ องค์ความรู้นะคะ ที่จะตอบสนองให้กับชุมชนนั้นๆ ให้กับบริบทในพื้นที่นั้นๆนะคะ โดยในส่วนของวิทยาเขตปัตตานีนะคะ เราจะเห็นว่าขอบข่ายขอบข่ายต่างๆนี่ก็จะอยู่ในพื้นที่ของจชตนะคะ ภูเก็ตก็จะไปกินพื้นที่ของในโซนของอันดามันอะไรประมาณนั้นค่ะในส่วนในส่วนของวิทยาเขตภูเก็ตนะคะ ก็จะ มีในเรื่องของ องค์ความรู้หรือว่าพันธกิจสังคมที่เกี่ยวข้องกับ บริบทในส่วนที่เป็นฝั่งอันดามันแต่ทั้งหมดทั้งห้าวิทยาเขตเนี่ยก็มีจุดร่วมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาพื้นที่
ครับ
ในภูมิภาคภาคใต้
ครับ
เป็นหลักและ นะคะส่งผลไปถึงในชุมชนที่อยู่นอกเหนือภูมิภาคอื่นๆเราไม่ได้ทำงานแต่ลำพังเพียงมหาวิทยาลัยเดียวถึงแม้ว่ามอ.ปัตตานีจะ ดูแลในส่วนของพื้นที่ที่เกี่ยวข้องจชต.ตรงนี้แต่การทำงานของมอ.ปัตตานีจะร่วมกันขับเคลื่อน
ครับ
กับมหาวิทยาลัยที่เป็นพี่น้อง
อืม
นะคะอย่างเช่นมรรใช่ไหมคะมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์
ครับ ครับ
ราชภัฏยะลามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ครับ
มหาวิทยาลัยฟาตอนีอะไรต่างๆตรงนั้น
ครับ
นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ทางมอ.ปัตตานีถือมั่นยึดมั่น นะคะโดยกำหนดเป็นวิสัยทัศน์เป็นภารกิจและเป็นปณิธานร่วมก็คือ
อืม
มอ.ปัตตานีมหาวิทยาลัยเพื่อนวัตกรรมและสังคม
ครับ อืมอืมครับ
นะคะ ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้ง ห้าวิทยาเขตของเราก็จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับ เอ่อ
เราจะเห็นว่าในปัจจุบันถ้า น้องอัศรีหรือว่าคุณผู้ฟังหลายท่านนะคะได้ติดตามข่าวสารนะคะผ่านสื่อมวลชนหรือว่าผ่าน
ครับ
เพจออนไลน์ต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่านักวิชาการของมอ.ปัตตานีเองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆคณะต่างๆในปัจจุบันนี้จะได้มีการทำงานร่วมกับชุมชนร่วมกับ จังหวัดปัตตานีร่วมทุกภาคส่วนของในพื้นที่บ้านเราเลยอย่างเช่นเรื่องของโครงการแก้จน
ครับ
นะคะตรงนี้อันนี้ดิฉันเรียกสั้นๆว่าเป็นโครงการแก้จนจริงๆแล้วชื่อจะยาวนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของโครงการปัตตานีเฮริเทจ
ครับ
นะคะที่เป็นโครงการหลักๆนะคะตรงนี้หรือหรือไม่อ่าแนวนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอ่า คาร์บอนฟุตปรินท์อะไรต่างๆตรงนี้ใช่ที่จะมีการร่วมกันขับเคลื่อนกับจังหวัดปัตตานีซึ่งมหาวิทยาลัยนักวิชาการเราเองแม้กระทั่งนักศึกษา
อืม ครับ
เราไม่ได้อยู่แต่เพียงลำพังแต่เราพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปกับชุมชนที่อยู่รอบข้างและก็ทุกภาคส่วนนะคะ
ครับ
อาจจะดูตัวอย่างได้จากการที่ เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่เราเกิดวิกฤตเรื่องของภาวะอุทกภัย
ครับ
ใช่ไหมคะตรงนั้นการทำงานร่วมกับองค์กรภายนอกนักศึกษาเองมีส่วนร่วมในเรื่องของ
ครับ ครับ
ศูนย์จิตอาสาของมอ.ปัตตานีเองนะคะก็มีส่วนร่วมในการที่จะไปขับเคลื่อนร่วมด้วยช่วยกันกับทุกภาคส่วน
ครับ ครับ
ตรงนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างค่ะ
ครับ ผมผมขออนุญาตว่าจริงๆมาทราบเอาตอนสักประมาณเดือน
ค่ะ
มกราคมกุมภาแล้วว่า มอปัตตานีเปิดลาแมซิมิแลใช่ไหมฮะตรงนั้นให้เป็นจุดที่แบบทำกับข้าวแจกพี่น้องประชาชนทั้งครู
ค่ะ
นักศึกษาอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ยก็มาร่วมกัน ผมรู้สึกต้องขออภัยว่าผมตกข่าวเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> ผมไป
<laughs>
ผมไปลุยน้ำอยู่ตามพื้นที่รอบนอกไปดูนะครับ แต่ทีนี้ก็คือแบบพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือแบบใกล้ผมอยู่ที่สวทปัตตานีก็ถือว่าใกล้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ในความสำคัญคือจริงๆก็คือผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็ หรือแม้แต่คุณพี่สุริยะเนี่ยก็คือเราก็คุ้นเคยกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีกันมานาน ครับ ด้วยความที่ ห้าสิบ เกือบจะหกสิบปีของมอปัตตานีเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมพูดผิดนะฮะ
ถูกค่ะ <laughs> เป็นมหาวิทยาลัยภูมิภาคแล้วก็เป็นแห่งแรกค่ะ
อืม อันนั้นคือความสำคัญเนี่ยเราขออนุญาตแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับในวาระนี้
ค่ะ
ความสำคัญของมอปัตตานีเนี่ย แล้วก็มันก็เหมือนเหมือนกันกับ มหาวิทยาลัยที่อยู่ในภูมิภาคอื่นๆก็คือ เป็นการรับใช้ประชาชน เป็นการรับใช้ชุมชนเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมจะอิงกับพี่น้องประชาชนต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เป็นการเปิดโอกาสเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ในในภาวะปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการ การเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา ของ ลูกหลานในในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับในในรุ่นของพี่สุริยะหรือรุ่นผมที่แบบเราจะกระจุกเป็นคอขวดในยุคโน้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่าทางรัฐเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ให้มากขึ้นบรรยากาศตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เรากำลังจะเปิดภาคเรียนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะเปิดภาคเรียนแล้วก็บรรยากาศเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าอ่ะนอก บรรยากาศเปิดภาคเรียนแล้วก็ บรรยากาศโดยภาพรวมตลอดทั้งปีของมอปัตตานีเนี่ย เป็นยังไงบ้างหรือหรือใครที่กำลังแบบ อาจจะให้ลูกหลานเนี่ยได้พิจารณาในการที่จะเลือกลงเรียนที่ต่างๆเนี่ยช่วยเชิญชวนหน่อยครับขายของครับเชิญครับ
ค่ะ ขายของ <laughs> เป็นวิธีขายของ
ครับ
อ่าค่ะขอเรียนขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะคะว่าอ่า ในส่วนของอ่า มอปัตตานีเรานะคะ
ครับ
จุดหนึ่งเลยนะคะเท่าที่อ่าทางกองบริการวิชาการซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของงานรับนักศึกษาได้มีการสำรวจอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ อืม
สำรวจว่าทำไมนักศึกษา
ครับ
ถึงเลือกเรียนที่มอปัตตานี
ปรากฏว่า
นะคะตรงนี้ใช่ปรากฏว่า ส่วนหนึ่งที่ตอบหลักๆเลยนะคะ
ครับ
หนึ่งสภาพอ่าเขาเรียกเขาบอกเขาบอกว่าคือธรรมชาติความเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ความเป็นธรรมชาติคือยังมีสิ่งอ่าสิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ
ฮะ
คือธรรมชาติแล้วก็สิ่งสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆตรงนี้
เอื้อต่อการเป็น
ยังอยู่ในความเป็นธรรมชาติ
ที่ที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น
ใช่
Green Campus หรือว่า
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับก็คือ
ใช่ใช่
เราไม่ได้โดนเอ่อเขาเรียกว่า สิ่งที่ไม่พึงประสงค์จากภายนอกเข้ามาเราอยู่แบบเรียบง่ายอ่าประมาณนี้
เรื่อง ค่ะ ใช่ค่ะ
เชิญครับ
อันนี้ใช่ค่ะอันนี้คือคือสิ่งที่สะท้อนจากนักเรียนม ห้า ม หกที่กำลังจะเลือกเรียนที่มอปัตตานีใช่ค่ะเป็นมุมสะท้อนเพราะว่าในส่วนของอ่าการนอกเหนือจากการที่มีเรื่องของการรับนักศึกษานะคะที่เป็นไปตามระบบแล้วตรงนั้นเนี่ยก็คือมี
อืม อ๋อครับ โอ้ ครับ
port รอบ port รอบ admission รอบอะไรต่างๆนะคะตรงนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยเราได้มีการเชิญชวนก็คือทางฝ่ายงานรับนักศึกษาของมอปัตตานีเนี่ยก็มีการจัดทำโครงการตลาดนัดกิจกรรมอะไรต่างๆที่ทางสวทปัตตานีก็ได้ให้เกียรติมาช่วยเผยแพร่ข่าวสารให้เราถูกต้องไหมคะแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเราก็ไปขายของโดยโครงการแนะแนวสัญจรในส่วนของภาคใต้ตอนบนที่นอกเหนือจาก
ครับ ครับ ได้ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ อืม อ๋อ
อ่า
ครับ
จชจชตนะคะและประมวลข้อมูลทั้งหมดสิ่งหนึ่งที่น้องๆตอบรับมาว่าเอ๊ะทำไมถึงอันดับแรกเลยที่สนใจที่จะเลือกเรียนที่เราก็คือหนึ่งเพราะในเรื่องของความเป็นธรรมชาติในเรื่องของบรรยากาศใช่ไหมคะ
ครับ สภาพแวดล้อม บรรยากาศ บรรยากาศดีแน่นอนคือถ้าบอกว่าบรรยากาศดี
อ่า
พี เอ็มสองจุดห้า
ใช่
ไม่มีแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือก็คือคณะอาจจะเป็นว่าคณะที่เขาอะมีความสนใจ
ครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศในปัจจุบันจะไม่เหมือนบรรยากาศเมื่อสมัยอดีตสมัยทั้งพี่ทั้งคุณอัศรีใช่ไหมคะว่า
ครับใช่ใช่
เอ๊ะมันจะมีพี่น้องจากอ่ามีน้องๆจากหลายภูมิภาค
ภาคอื่นครับ ครับ
ถูกต้องไหมคะตรงนั้นอ่าในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับมาค่ะว่าในเรื่องของอ่าที่บุกอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ
ครับ
เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายจากนอกพื้นที่อ่ะตัวเลขอ่ะ
อืมอืม
ตั้งแต่มีมีเรื่องของอะไรต่างๆปัจจัยเสี่ยงอะไรตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับครับ
นะคะจากที่ว่าลดน้อยถอยลงแต่ปัจจุบันเนี้ยค่อยๆกระเถิบขึ้นตัวเลขตรงนั้น
หมายถึงหมายถึงว่ามีมีน้องๆจากภูมิภาคอื่น
ก็มี มีนักศึกษาที่อยู่นอกพื้นที่ ใช่ค่ะก็เริ่มที่จะเข้ามานะคะตรงนั้นก็เป็นตัวเลขที่กระเถิบขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ ตรงนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือน้องๆในจชตบ้านเราเองเนี่ย
ครับ
มีโอกาสในการที่จะ ได้รับการศึกษาในระดับอุดมศึกษามากขึ้นกว่าเดิมในการที่ ในการที่มีมีมีที่เรียนในพื้นที่ตรงนี้แทนที่เขาจะไปเรียนที่กรุงเทพหรือแทนที่จะไปตรงนี้อาจจะเป็น
อืมอืม
โอกาสหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้กับในพื้นที่บ้านเรา
ครับ
นะคะปัจจัยหนึ่งที่ถามว่าเอ๊ะทำไมบุคคลภายน้องๆภายนอกนะคะ ถึงเข้ามาเข้ามาเรียนโดยตัวเลขที่น้อยลงกว่าอดีตนะคะ
ครับ
จากปัจจัยเสี่ยงที่พวกเราทราบกันดีตรงนี้
ครับครับ
ดิฉันนะคะดิฉันในมุมมองของของของผู้ที่เคยทำงานในเรื่องของโครงการแนะแนวตรงนี้มองว่ามหาวิทยาลัยต่างๆใน
ครับ
ทั่วภูมิทั่วประเทศนะคะ
ครับ
มีสาขาวิชา แล้วก็การเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเยอะมากเลย
มากนะฮะ
นะคะตรงนั้น
อ่าฮะ
น้องๆสามารถที่จะเลือกช้อปปิ้ง ตามที่น้องๆเนี่ยมีความสนใจ
อืม ก็ถือว่าเป็น
มีความถนัด
เป็นการเปิดโอกาสให้เข้าถึงความเท่าเทียมในการเข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาอย่างนี้ถูกต้อง
ใช่ ค่ะ ใช่
ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าเอ๊ะโอกาสที่นักเรียนนอกพื้นที่เข้ามาเรียนเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าเมื่ออดีตอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ไม่ได้มองว่าเป็นปัจจัย
อืม
ปัจจัยที่ลดลงเลยนะคะแต่มองว่ามันคือการกระจายโอกาสให้กับ
ครับ
เยาวชนในพื้นที่ของจชตเราเองอ่ะมีโอกาสที่จะเลือกเรียนมอปัตตานีมีโอกาสที่จะเลือกเรียนมสงขลานครินทร์ที่วิทยาเขตอื่นๆมีโอกาสมนรนะคะตรงนั้นอะไร
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนี้นะคะ
อ่ะช่วงท้ายอ่ามีเวลาสักหนึ่งถึงสองนาทีอยากให้คุณสุริยะได้ได้กล่าวสรุปถึงที่เราพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ จะบอกว่าเป็น Open House ก็ไม่ใช่เพราะว่าเราจัดนอกสถานที่แต่ว่าจะเป็นลักษณะของเอ่อ
ใช่ค่ะ
Fam Trip หรือว่าเป็นเอ่อ Meeting ชื่อขออนุญาตขอชื่ออีกครั้งหนึ่งฮะ
อ๋อ ชื่อแบบยาวมากเลย
ครับขอฟังชื่ออีกครั้ง
จริงๆก็คือเอ่อชื่อธีมก็แล้วกันนะคะ
ครับครับ
พี เอส ยู Media Friendship Midnight Party อ่า
เนี่ย
ก็คือง่ายๆก็คือพบปะสื่อมวลชน
ครับ ก็คือก็คือเล่นเล่นคำทั้งคำว่า
นะคะตรงนั้น
meet แล้วก็พบแล้วก็
เล่นคำ
meet ก็คือเป็นเพื่อนกันนะนะครับ
ใช่ค่ะมิตรภาพใช่
โอเค แล้วก็
ทีนี้
ครับ วันที่วันที่เท่าไหร่สิบเก้าใช่ไหมฮะวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
ค่ะ วันที่
ที่จะถึงนี้
ค่ะ ยังไงขอเชิญชวนนะคะขอเชิญชวนอ่าขอเชิญชวนทางทางไลฟ์นี้แล้วก็
อืม ครับ
ทางเสียงนี้เลยค่ะว่า
ครับ
อ่าทางมอปัตตานีนะคะโดยศูนย์สื่อสารองค์กรและกิจการนานาชาตินะคะขอเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนนะคะในพื้นที่นะคะอ่าร่วมกันพบปะนะคะในวันที่
ครับ
สิบเก้า พฤษภาคมนะคะตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบสี่นาฬิกานะคะ ที่ห้องประชุม
สิบหกใช่ไหม
ของร้านอาหารบลูเบิร์ดค่ะ
หก สิบหกนาฬิกาใช่ไหมฮะ
สิบ อ่า ขออภัยค่ะ สิบหกนาฬิกานะคะ
ครับ
ที่ห้องประชุมของร้านอาหารบลูเบิร์ด ซึ่งอยู่ในเขตของเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะ ซ
คึรับ
่งหลายๆท่านอาจจะอาจจะทราบนะคะ ตรงนี้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมัสยิดปากี
โอเค
นะคะ ที่จอดรถก็สะดวก
ครับ
ทีนี้นะคะ กิจกรรมเราก็จะเริ่มด้วยการที่ ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะคะ ไม่ได้เป็นทางการ
คือบรรยากาศเป็นกันเองใช่ไหมครับ
สิ่งหนึ่งคือ ใช่ค่ะสิ่งหนึ่งก็คือ
ครับ
มหาวิทยาลัยต้องการที่จะ พบปะนะคะ โดยท่านผู้บริหารของพวกเราเองต้องการที่จะพบปะแล้วก็ขอบคุณแสดงความขอบคุณกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ก่อนโควิด แล้วก็หลังโควิดอะไรต่างๆนี่ก็คือ
ครับ
สื่อมวลชนคือส่วนหนึ่งในการที่ขับเคลื่อนการกระจายข่าวสารนะคะ การประกาศเกียรติคุณของมอ.ปัตตานีนะคะ
ครับ
ดังนั้นดิฉันถึงได้พูดว่ามหาวิทยาลัยมองว่าสื่อมวลชนไม่ใช่เพียงผู้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร แต่คือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน
อืม
การกล่าวแสดงความขอบคุณแล้วนะคะ เราจะมีวงเสวนาเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งผู้บริหารเราก็จะนั่งอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
มุมสะท้อนจากพี่น้องสื่อมวลชนเราที่จะบอกว่า มหาวิทยาลัยนะคะ ควรจะมีทิศทางยังไง มีบริบทเช่นไรต่อพื้นที่บ้านเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ต่อไปในระหว่างมหาวิทยาลัยและก็พี่น้องสื่อนะคะ ก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ช่วยแบบช่วยตอบรับในส่วนที่เป็นแบบตอบรับทาง Google Form นิดนึงที่ทางเจ้าหน้าที่น้องๆสื่อศูนย์สื่อสารองค์กรนะคะ
ครับ
ได้เวียนแจ้งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนเรา เพราะว่าที่ต้องใช้ Google Form ตรงนี้มันจะมีอยู่ข้อช้อยอยู่สองข้อที่จะให้พี่น้องสื่อได้ตอบรับ
ครับ
ความคิดเห็นนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ ยังไงขอเรียนเชิญด้วยนะคะ
ครับครับ
เราตั้ง เราตั้งจำนวนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดอ่ะสามสิบคน เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกๆท่านเลยค่ะ
อืม ครับ ครับครับ
ค่ะ
โอกาสนี้ขอบพระคุณนะฮะพี่สุริยะโลหะสันนะครับที่ผมเรียกย่อๆว่าเป็นเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทาง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโอกาสนี้ขอบพระคุณ พี่สุริยะแล้วก็ถึงทางท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ